อานิสงส์ของการศึกษาธรรมะ อานิสงส์ของการศึกษาธรรมะที่นำไปสู่การปฏิบัติธรรม จะนำผลอันน่าชื่นใจมาให้แก่ผู้ศึกษาทั้ง5ประการนี้เสมอ ถ้าศึกษาอย่างถูกต้องและปฏิบัติอย่างถูกทางโดยสมควรแก่ธรรม 1. การเรียนรู้ธรรมะทำให้เรารู้หนทางชั่วและดี หมายความว่าการศึกษาธรรมทำให้เรารู้ว่า อะไรเป็นความดี อะไรเป็นความชั่ว อะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาป รู้ว่าสวรรค์เป็นอย่างไร นรกเป็นอย่างไร อะไรคือหนทางนำไปสู่นรก อะไรเป็นหนทางนำไปสู่สวรรค์ อะไรคือหนทางนำไปสู่มรรคผลนิพพาน 2. การปฏิบัติธรรมทำให้เราเห็นหนทางชั่วและดี หมายความว่าเมื่อเรารู้ธรรมแล้ว ก็นำธรรมมาประพฤติปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรม เราก็จะเห็นความดี เห็นความชั่ว เห็นหนทางไปนรก ไปสวรรค์ ไปนิพพาน ด้วยสติปัญญา เป็นการเห็นแบบชัดเจนในใจด้วยตนเอง ไม่ใช่แค่การรู้ ซึ่งบางครั้งรู้แล้วเชื่อก็มี ไม่เชื่อก็มี อย่างที่เกิดจากการเรียนรู้ในขั้นตอนแรก 3. การปฏิบัติธรรมทำให้เราละชั่วละดีได้ หมายความว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว เราจะเห็นว่าความชั่วหรือบาปอกุศลเป็นมหันตภัยของชีวิตที่จะต้องรีบละโดยเร็วไว เพราะจะนำไปสู่ความเสื่อมจากความดีงามในปัจจุบัน และนำไปสู่อบายภูมิในสัมปรายภพ ส่วนความดีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรกระทำอยู่เสมอๆ แต่ควรกระทำแบบปราศจากความยึดมั่นถือมั่น แม้ความดีจะให้ผลเป็นความสุขในทุกสถานก็ตาม แต่ถ้าทำความดีด้วยความยึดมั่นถือมั่นแล้ว ก็อาจก่อให้เกิดทุกข์ทางใจขึ้นมาได้เหมือนกัน อันเนื่องมาจากการยึดมั่นในความดีนั่นแหละเป็นต้นเหตุ ละชั่ว หมายถึงการละการยึดติดในความชั่วอันตนได้ทำแล้วเพื่อมิให้จิตเศร้าหมอง และละออกจากใจเปลื้องทิ้งไป ไม่กระทำอีกทั้งทางกาย วาจา และใจ ส่วนละความดีนั้น หมายถึงละในการยึดมั่นในความดีอันตนได้ทำแล้ว เพราะขึ้นชื่อว่าการยึดย่อมเป็นเหมือนการแบกของหนัก เป็นการละความยึดมั่นแต่ไม่ละในการกระทำบำเพ็ญ 4. การปฏิบัติธรรมทำให้เราละเหตุแห่งทุกข์ได้ หมายความว่าเมื่อเราปฏิบัติได้ก้าวหน้าขึ้น ตามลำดับแล้ว เราก็จะสามารถละเหตุแห่งความทุกข์ได้ตามลำดับเช่นกัน นับตั้งแต่ทุกข์จากอบายมุข ทุกข์จากกิเลสหยาบๆ ทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งภายนอกต่างๆ และทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นภายในอันได้แก่ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่เรียกว่าอุปทานขันธ์ 5. การปฏิบัติธรรมทำให้เราเข้าถึงบรมสุข หมายความว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ เราก็จะพบความสุขที่ประณีตขึ้นเป็นตามลำดับเช่นกัน นับตั้งแต่ความสุขจากการประพฤติชอบ ความสุขจากการพบความสุขภายใน อันเป็นเพราะใจหยุดนิ่ง และถ้าเราปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้าจนถึงระดับสูงสุด เราก็จะได้พบกับความสุขที่สูงสุดเช่นกัน เราจะเรียกความสุขสูงสุดนั้นว่าบรมสุขก็ได้ จะเรียกว่านิโรธก็ได้ จะเรียกว่านิพพานก็ได้ จะเรียกว่าความบริสุทธิ์ที่ปราศจากอวิชชา ตัณหา อุปาทาน หรืออะไรก็ได้ที่เป็นภาวะพ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง